กราบสวัสดีครับผมวันนี้มี add-on ฟรีเข้ามาใหม่อีกแล้วนะฮะ ชื่อ add-on ว่า Vibrant Memory ฮะ add-on ตัวนี้เหมือนจะเอาไว้เก็บภาพหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ จากที่อ่านคร่าวๆตรงนี้ฮะเหมือนเอาไว้เก็บภาพแล้วก็สามารถปรับเซตเวลาได้ก็คือเหมือนเอาไว้ถ่ายรูปนั่นแหละคือเป็น add-on ที่เอาไว้เน้นถ่ายรูปเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีเป็นสมุดมาให้เราเล่มหนึ่งอะเราสามารถมาเพิ่มกล้องจากสมุดนี้ได้เลยฮะเดี๋ยวผมเพิ่มกล้องให้ดูนะปึ๊บ โอเคแล้วก็นี่เพิ่มเป็นแคมเมราหนึ่งแล้วก็กด give item มาฮะมันก็จะได้เป็น item ที่เป็นกล้องอย่างนี้มา ปึ๊บ และเราสามารถกดหมอบและกดคลิกไปที่กล้องฮะไอคอนของกล้องเนี่ยข้างล่างเนี่ยปึ๊บเราสามารถกด edit เพื่อเปลี่ยนมุมมองได้นะครับผมนี่ฮะ เราก็เปลี่ยนมุมมองเป็นฝั่งนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมมองเป็นฝั่งนี้ให้ดูนะคือเราเซตมุมมองไหนไว้มันจะล็อกเป็นมุมมองนั้นไว้นะฮะเดี๋ยวผมเซตไว้แบบนี้แล้วกันปึ๊บแล้วก็กดกลับ โอเคแล้วก็ปิดคนได้นะถ้าไม่อยากมองเห็นคนก็ปิดไปได้ฮะแล้วก็ตามนี้ครับอันนี้ก็เป็นเซตจุดที่ player จะอยู่อันเนี้ยไอตรงไอคอนที่เป็นรูปสีเหลืองเนี่ยมันเป็นการเซตจุดที่ผู้เล่นยืนอยู่นะฮะก็คืออย่างผมยืนอยู่ตรงนี้มันก็จะเซตไว้อย่างนี้ต่อให้ผมเปลี่ยนมุมไปไหนแล้วผมเปิดกล้องมามันก็จะยังอยู่ตรงนี้ฮะคือมันเอาไว้เก็บภาพนั่นแหละโอเค เดี๋ยวผมให้ดูนะ ปึ๊บเมื่อผมเปิดไปที่กล้องเห็นไหมฮะ ตัวผมก็จะเด้งกลับมาตรงนี้แต่พอผมปิดกล้องผมก็จะกลับมาที่เดิมอยู่ดีฮะ นี่มันเอาไว้ถ่ายรูปเฉยๆนะนี่เห็นไหม นี่ฮะเราก็เซตฉากได้สมมุติว่าผมจัดเป็นมุมมองนี้อ่ะเงยหน้าขึ้นกดถ่ายปุ๊บ แล้วผมอยากดูรูปแบบเมื่อกี้เนี้ยแต่ผมไม่อยากไปนั่งจัดใหม่ผมอยากดูเป็นรูปเมื่อกี้นี้เลยที่ผมเงยหน้าขึ้นอ่ะ ให้ผมเปิดมาที่สมุดแล้วก็เปิดไปที่ Memory ฮะ แล้วก็กดเพิ่มอัลบั้มไปนี่ครับ แล้วก็ loop ได้นะคือให้มันเปิดเล่นวนๆซ้ำๆๆๆอ่ะ คือแต่ผมไม่ได้เปิด loop นะผมปิดไว้แล้วก็กดเพิ่ม cam ฮะผมก็เพิ่มเป็นกล้องหนึ่ง โอเคแล้วก็มันจะมีปุ่มขึ้นมาใหม่เป็นปุ่ม play นี่ครับอ่ะผมก็จะกดเล่นนะ นี่ ทำไมมันไม่หันหน้ามันเซตไอจุดที่ผมหันหลังไว้เมื่อกี้นี้เลยอ่ะแป๊บหนึ่งนะ ผมเริ่มงง โอเคเดี๋ยวเอาใหม่แล้วกันแล้วก็ set cam หันหน้าโอเคแล้วก็ save ใหม่ ต้องกด save ใหม่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจอ่ะกด save ใหม่ไปเลยแล้วก็กดปิด แล้วก็เดี๋ยวลอง ดูผ่านสมุดใหม่ โอเค เดี๋ยวดูสิ มันจะ เราต้องกดปุ่มสีเหลืองเซตไว้ก่อนนะเซตจุดที่เรายืนไว้ก่อนโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมมองเป็น มุมมองฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวย้ายฝั่ง แล้วก็กดเพิ่มเป็นกล้อง2ฮะนี่ New Cam กล้องที่2แล้วก็กด Give Item แล้วก็เดี๋ยวดูกล้อง2กันนี่ครับกดมอบเหมือนเดิม แล้วก็ edit โอเคฮะเดี๋ยวเอาเป็นมุมมองนี้นี่เอามุมมองต่ำแล้วกัน ต่ำแบบเงยหน้าขึ้นมา นี่ครับ โอเคสวย แล้วก็ตัวผู้เล่นให้มองหน้าขึ้นไปบนฟ้าอย่างนี้แล้วกันแล้วก็เซตพึบ แล้วก็ปรับเวลาเป็น ช่วงแบบ อันนี้หน่อย สวยเลยนี่ฮะ โอเคแล้วก็บันทึกไปแล้วเรียบร้อยฮะ นี่ โอเค และเราก็ไปเพิ่มในสมุดนี่ครับแล้วก็กด My Album แล้วก็กดไปที่อันนี้ Cam แล้วก็กด Add Cam เพิ่มกล้องที่2ไป โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปดูฉากเมื่อกี้นี้กัน ฉากเมื่อกี้นี้จะเป็นฉากที่อยู่หน้าป้ายและตัดภาพมาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกฮะนี่ เห็นไหมฮะ เฮ้ยเจ๋งนะทำเป็นเล่นไป คือเราสามารถเซตไอ้นี้ได้เลยอะเซตแบบยังไงอะฉาก MV หรืออะไรทำนองเนี้ย ก็น่าสนใจดีฮะแต่ ไอตอนที่เราเปิดกล้องอะผมอยากให้มันแบบเล่นเล่นแบบ playback อะ playback แบบจังหวะเราเดินหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้นะ คือไอระหว่างที่เราอยู่ในกล้องเนี่ย เราเดินแบบนี้ได้ก็จริงนะฮะแต่เวลามันอยู่ในอัลบั้มเนี่ย เราจะอยู่กับที่ฮะมันไม่เดินนะ อันเนี้ยแอบแบบ เฮ้ยนิดนึงนิดนึงคือแอบนิดนึงแบบ นิดนึงอ่ะแล้วก็เนี่ยสามารถกด F1 นะกด F1 เพื่อปิดเมนูได้ฮะมันก็จะเหมือนฉากแบบเซต MV อะไรอย่างงี้ไปเลยนะ ก็เจ๋งดีนะ อยู่ที่คนเอาไปปรับใช้อ่ะอันนี้ผมมองว่าอยู่ที่คนเอาไปปรับใช้แต่มัน ก็แอบใช้ยากระดับหนึ่งส่วนไอ้ setting เนี่ยไอ้ที่เป็นรูปเฟืองเนี่ย มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่ายังไงนะมันเป็นเหมือนแบบว่าการหมุนมุมกล้องอ่ะ อย่างเมื่อกี้นี้มันก็จะมีแบบเอ้ยซูมเข้าซูมออกอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้ซูมเข้าซูมออกเร็วแค่ไหนก็ปรับได้ไงซึ่งตรงนี้ผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่ผมจะไม่ไปยุ่งกับมันแล้วกันนะผมจะใช้ค่าเดิมๆแต่หลักๆอ่ะกล้องอ่ะ นี่ฮะเห็นไหมมันเซตสถานที่ไว้แล้วฮะก็คือเหมือนเอาไว้เก็บภาพความทรงจำนั่นแหละ โอเคผมสำหรับ Add-on Vibrant Memory ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมและก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย